สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงตัวละครตัวถัดไปนะครับที่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือตัวละครซีซั่นที่ 7 นะครับซึ่งก็จะเป็นมิโมซ่าสาย healer นะครับสีเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นวิลเลียมวันแจนนะครับที่เป็นสาย defender สีฟ้านะครับซึ่งก็ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ทำคลิปบอกไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่จะเข้ามาต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เราจะต้องเลือกนะครับซึ่งจะเป็นแยกสายแล้วก็แยกสีนะครับในการจัดทีมของแต่ละคนนะครับก็จะมีแนวทางในการเลือกตัวละครที่จะสุ่มเนี่ยที่แตกต่างกันแล้วนะครับตามตัวละครที่เรามีหรือว่าเราอยากจะปั้นในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับซึ่งตัวละครมิโมซ่ากับวิลเลียมเนี่ยในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันถึงวิลเลียมวันจันทร์นะครับแต่เราจะมาพูดกันถึงตัวละคร rate up ในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะเป็นการเลือกของคนที่จัดทีมสีเขียวนะครับนั่นก็คือเป็นมิโมซ่ากับเจวาเนซ่าร่างได้แห่งโชคชะตานะครับก็จะมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เปิดเจเมเลโอนาไปนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยมีไม่พอนะครับหรือว่าเหลือที่จะไม่พอในการสุ่มตู้ถัดไปแล้วนะครับว่าเราสามารถข้ามตู้มิโมซ่าได้หรือเปล่านะครับสำหรับรอบนี้ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับประตูแห่งการพกพาเนี่ยเราสามารถใช้กุญแจเปิดเลือกตัวละครในซีซั่นนี้ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งตัวละครที่เป็นมิโมซ่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมี 2 ดาวนะครับแล้วก็มีการ์ดด้วยถึงจะเล่นได้ดีนะครับก็คือแนะนำว่าให้ 2 ดาวขึ้นไปนะครับแล้วก็ควรต้องมีการ์ดด้วยนะครับนั่นก็เลยจะเป็นเหตุผลนะครับว่าเราควรจะสุ่มมิโมซ่าดีหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเก็บเพชรเนี่ยเพื่อที่จะไปสุ่มวาเนซ่าในตู้ถัดไปนะครับซึ่งตู้นั้นเนี่ยเขาก็จะมีทั้งวาเนซ่านะครับแล้วก็โซล่านะครับซึ่งก็จะเป็นตู้ rate up อีกตู้หนึ่งเลยนะครับที่เราควรจะมีเก็บไว้ใน ID นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าเราควรจะข้ามมิโมซ่าดีหรือควรที่จะเปิดดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับผมขอแนะนำพ่อมดเคเวอร์เปย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายโดยการันตีผู้ใช้บริการนะครับที่มีมากกว่า 100,000 คนคลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID เท่านั้นนะครับแล้วยังคุ้มถึง 3 ต่อด้วยกันอย่างแรกนะครับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆอย่างที่2นะครับกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทอย่างที่3เนี่ยหากคุณนำโค้ดของผมนะครับไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกอย่าลืมนะครับเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Clever Pay โดยณตอนนี้นะครับสำหรับตู้ limited นะครับอย่างเจเมเลโอนาเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ทำการสุ่มไป จนเพชรหมดตัวก็มีนะครับแล้วก็มีบางคนเนี่ยที่คิดจะข้ามมิโมซ่านะครับสำหรับตู้ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสุ่มตัวนี้เพราะว่าตัวละครมิโมซ่านะครับในอนาคตเนี่ยเขาสามารถเอามาจับคู่กับตัว limited ตัวต่อไปได้นะครับอย่างยูโน่ร่างครึ่งภูตนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละคร limited ที่ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับโดยเฉพาะมิโมซ่าเนี่ยสามารถเอามา combo ยืนคู่กับยูโน่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่จัดทีมเขียวล้วนนะครับเพราะว่าความสามารถของมิโมซ่าเนี่ยเมื่อเราจัดทีมเป็นเขียวล้วนนะครับเขาจะมอบ buff คงกระพันนะครับให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราควรจะเอามายืนคู่กับยูโน่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ยูโน่ยังไม่ออกมานะครับก็มิโมซ่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถข้ามได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีตัวที่จะเอามาเล่นนะครับเพราะว่าถ้าใครอยากเล่นตัวที่เป็นตัว heal เนี่ยเราสามารถใช้มิโมซ่าที่อยู่ในซีซั่นที่ 1 แทนได้นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยเขาสามารถ heal ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นการ heal หมู่ด้วยโอเคงั้นคราวนี้เรามาลองเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง skill ของมิโมซ่านะครับกับวาเนซ่านะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงแล้วเราควรเลือกตัวไหนดีนะครับในกรณีที่เราสุ่มเจเมเลโอนาไปแล้วนะครับแล้วเพชรเหลือไม่พอนะครับอย่างแรกนะครับมากันที่มิโมซ่านะครับ ซึ่งมิโมซ่าเนี่ยหลักๆเขาก็จะเป็นสาย healer นะครับโดยเฉพาะ สาย healer เนี่ยเขาจะเป็นการ heal เดี่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนะครับแต่มันจะแลกมากับถ้าเรามีการ์ดเนี่ยเราสามารถ buff ในการโจมตีทะลุเกราะได้โดยที่ไม่สนพลังป้องกันนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีการ์ดด้วยนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเขาสามารถล้าง buff แบบความเสียหายต่อเนื่องได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือสามารถชุบชีวิตได้ด้วยแล้วก็หลักๆเนี่ยจะเป็นการ buff เพิ่มค่า SP นะครับซึ่งถ้าเราประสานเนี่ยเราจะเพิ่มค่า SP ให้กับยูโน่ได้ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ย skill passive ของเขาเนี่ยเมื่อเราจัดทีมเป็นเขียวล้วนเนี่ยมิโมซ่านะครับเขาจะ buff คงกระพันนะครับให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับเป็นเวลา1 turn ซึ่งมันก็จะไป combo กับยูโน่นะครับก่อนที่ยูโน่เนี่ยจะ ulti เนี่ยเขาจะไม่มี buff คงกระพันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปิดจุดอ่อนนะครับเพราะว่าสามารถทำให้ยูโน่เนี่ยโดนเปิดก่อนแล้วก็ตายก่อนได้นะครับก่อนที่จะ ulti ซึ่งถ้าเรามีมิโมซ่าอยู่ในทีมนะครับก็จะสามารถกันไม่ให้ยูโน่เนี่ยตายก่อนใน turn แรกนะครับในกรณีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีทีม speed ที่มากกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับถ้าเราเลือกมิโมซ่าเนี่ยก็จะแก้จุดนี้ได้นะครับในกรณีที่เราจะปั้นทีมเขียวแล้วไปเล่นคู่กับยูโน่นะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการปลดดาว ซึ่งมิโมซ่าเนี่ยเน้นย้ำเลยก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมี 2 ดาวนะครับซึ่งความสามารถของ 2 ดาวเนี่ยมิโมซ่านะครับในทุกๆ turn เนี่ยเขาจะมอบค่า SP ให้กับทีมนะครับโดยเฉพาะการ buff นี้นะครับจะเป็นการ buff แบบทั้งทีมเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในการที่เราจะเล่นกับยูโน่แล้วยูโน่เนี่ย ulti ได้บ่อยๆเนี่ยเขาจะคงกระพัน รัวๆเลยนะครับก็ถือว่าไม่มีใครทำอะไรยูโน่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวทำ damage ที่ค่อนข้างปวดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งถ้าเราเลือกมิโมซ่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เข้าขากับยูโน่ได้ดีเลยนะครับตรงนี้ก็อย่างน้อยเนี่ยเราควรที่จะสุ่มไปถึง2ดาวนะครับสำหรับใครที่จะเปิดตัวนี้และที่สำคัญนะครับหากใครที่สุ่มมิโมซ่าไปถึง5ดาวเนี่ยตอนมิโมซ่าตายเนี่ยเขาจะฮิลเพื่อนด้วยนะครับทั้งทีมเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้ายิ่งตายไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับทีมได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับทีมเขียวนะครับโดยเฉพาะทีมที่มียูโน่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเอามาเล่นได้ดีมากๆนะครับอ่ะงั้นเรามาที่ skill ต่อมานะครับนั่นก็จะเป็น skill ภาษานะครับซึ่ง skill ภาษาเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีเลยนะครับกับทีมที่มียูโน่นะครับเพราะว่าจะเป็นการภาษาแล้วสามารถ buff SP นะครับ2แต้มนะครับให้กับคู่หูเลยนะครับแล้วก็ยังมีโอกาส 100% นะครับในการเพิ่ม SP ให้กับทั้งทีมด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ไม่ใช่สาย healer ธรรมดานะครับก็จะเป็นการ buff SP ให้รัวๆเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่จัดทีมและต้องการ ulti บ่อยๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่ว่าจะเปิดตัวนี้ดีไหมนะครับก็คือถ้าเราจะเล่นทีมเขียวนะครับแล้วจะสุ่มยูโน่ในอนาคตนะครับตัวมิโมซ่าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญแล้วก็เอามาเล่นได้เลยนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูความสามารถของวาเนสซ่ากันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เหมาะเอาไว้เล่นกับทีมเขียวล้วนเช่นกันนะครับแต่ก็ยังเอาไปจัดทีมแบบผสมได้เหมือนกันเนาะความสามารถของเขาเนี่ย skill ที่1เนี่ย เขาจะเป็นการ buff นะครับเพิ่มค่า SP 2 แต้มนะครับให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีโดยรวมเนี่ยสูงที่สุดนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เป็น skill 1เท่านั้นนะครับโดยจะไม่มี cooldown ด้วยซึ่ง skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น buff พรแห่งการคุ้มครองที่เมื่อต้านความเสียหายได้เนี่ยเขาก็จะ heal นะครับโดยถ้าเราอัพ skill นี้เต็มเนี่ยก็จะสามารถมีโอกาส 100% เลยที่จะใช้ buff นี้ได้นะครับแล้วถ้าตัวนี้นะครับเรามีการ์ดเนี่ยก็จะเสริม skill นี้นะครับโดยที่จะมี buff เพิ่มขึ้นมาก็คือการป้องกันโดยสมบูรณ์นั่นเองนะครับก็ถือว่า skill นี้ก็จะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมก็มองว่าไม่เป็นไรนะครับก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมีการ์ดก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะต่อมาก็จะเป็น skill ทีเด็ดเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถมอบ buff คงกระพันให้กับพันธมิตรได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการล้าง debuff ออกจากพันธมิตรได้ด้วยซึ่งมันจะล้าง debuff ออกได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับถือว่า skill เนี้ยทีเด็ดเลยนะครับสำหรับวาเนซ่านะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill passive LR นะครับเมื่อถ้าแบบทีมเราเนี่ยเป็นสีเขียวล้วนนะครับเขาจะเน้นไปทางการ buff Defender ซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเฉพาะทางแล้วกันก็จะเป็น เหมือนแบบเป็นการ buff ให้กับเจเมโลนาโดยเฉพาะนะครับโดยที่ถ้าสาย Defender เนี่ยเขามีเลือดต่ำกว่า 30% นะครับก็จะได้ buff อมตะเป็นเวลา1 turn นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับสาย Defender สีเขียวโดยเฉพาะเจเมโลนานะครับเหมือนกับว่าเขาสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเพื่อคู่กับเจเมโลนาโดยเฉพาะเลยนะครับคล้ายๆกับราชินีแม่มดแล้วก็แอสตานะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive ปลดดาวเนี่ยซึ่ง skill ปลดดาวเนี่ยถ้าอยู่ในระดับ2ดาวเนี่ยเมื่อเริ่ม turn ของเขาเนี่ยเขาจะ buff ในส่วนของ Defender นะครับโดยเพิ่มค่าความคล่องตัว 50% นะครับซึ่งมันก็จะ buff ได้แค่สาย Defender เท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า 2 ดาวเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถ้า 2 ดาวก็เล่น0ดาวดีกว่านะครับน่าจะประหยัดกว่า แต่ถ้าเราเพิ่มมาถึง 5 ดาวนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเมื่อวาเนซ่าตายนะครับเขาจะ buff SP 8 แต้มให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าวาเนซ่าตายเนี่ยตัวละครในทีมของเราทั้งหมดนะครับจะสามารถ ulti ต่อได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็มองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเค แต่มันจำเป็นจะต้องปั้นไปถึง 5 ดาวนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเปลืองพอสมควรนะครับสำหรับสายฟรี ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครมีงบเหลือหรือว่าสุ่มได้เนี่ยก็ปั้นไปเลยนะครับสำหรับ 5 ดาวถือว่าได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับโดยหลักๆเนี่ย skill รวมๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเน้นไปทาง buff สาย Defender ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ยังมี skill ที่1เนี่ยที่สามารถ buff ในส่วนของค่า SP 2 แต้มนะครับให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยมาเทียบดูนะครับสำหรับตัวละครทั้ง 2 ตัวอย่างมิโมซ่ากับวาเนซ่านะครับซึ่งตัวละครมิโมซ่าเนี่ยถ้าในอนาคตนะครับอันนี้ผมแนะนำถ้าใครจะเอาไปเล่นกับยูโน่ร่างภูตนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปมิโมซ่ามากกว่านะครับแต่ถ้าในระยะสั้นเนี่ยหรือว่าถ้าใครคิดว่างบไม่พอจากการสุ่มเจเมโลนาไปในตอนแรกนะครับก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเราใช้กุญแจเลือกเอาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังเอามาใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามิโมซ่าเนี่ยยังไงเขาก็ควรมีการ์ดนะครับแล้วก็ควรที่จะปลดดาวไปถึง2ดาวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวมิโมซ่าเนี่ยถ้าใครจะเอามา heal เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำอีกเหมือนกันนะครับสำหรับสาย heal แต่เขาก็จะมีข้อดีตรงที่สามารถชุบชีวิตได้เนาะแล้วก็ถ้าเขาตายเนี่ยถ้า 5 ดาวแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถ heal เพื่อนทั้งทีมได้ด้วย ซึ่งถ้าตัดมาที่วาเนซ่าเนี่ยเขาก็จะเป็นเน้นไปทางสาย Defender ซึ่งมันก็จะไปอวยกับเจเมโลนานะครับซึ่งถ้าในระยะสั้นเนี่ยเราสามารถมา buff ในส่วนของตรงนี้ได้ หรือว่าจะใส่มาทั้งคู่ก็ได้นะครับ ซึ่งเวเนซ่าเนี่ยก็จะมี buff คงกระพันเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่คือมันจะไม่ใช่ passive ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสลับกันใช้กันได้นะครับในการตั้งทีมแก้ทางยูโน่นะครับในอนาคตเนาะแล้วก็จะมีการล้าง buff ด้วยซึ่งล้าง buff 2 อันเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็เป็น skill passive 5 ดาวซึ่ง 5 ดาวเนี่ยถ้าเขาตายเนี่ยก็จะต่างกับมิโมซาถ้ามิโมซาเนี่ยเขาจะเป็นการ heal ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นการ buff ค่า SP ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า buff ค่า SP เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันแต่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นการ heal เป็น 100% เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันมันก็ดีกันคนละอย่างนะครับซึ่งก็มองไว้นะครับสำหรับใครที่มีงบพอแล้วก็ plan ไว้นะครับว่าจะเล่นคู่กับยูโน่ ร่างนี้ ก็ไปเลือกมิโมซาก่อนก็ได้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าในอนาคตเนี่ยในตู้ของวาเนสซ่าเนี่ยมันจะมีโซล่าเข้ามาด้วย ซึ่งตู้นี้เนี่ยโซล่าเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรพลาดเช่นกันเพราะว่าเป็นตัว debuffer ที่ปวดเลยแล้วก็ skill ไม่เหมือนใครด้วยเป็นการโต้กลับเป็นการจัดทีมโต้กลับสำหรับทีมสีฟ้าล้วนในอนาคตนะครับแล้วก็ มี skill กับดักด้วยอันนี้เนี่ยทีเด็ดเลยนะครับสามารถเอามาแก้ทางพวกตัวละครอย่างเฟอร์กูเลียนได้นะแล้วก็เจเมโลนาก็โดนได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย สรุปอีกทีนึงละกันสำหรับใครที่อยากจะได้มิโมซ่านะครับอันนี้เนี่ยก็ลองชั่งใจดูว่าถ้าคุณเปิดเจเมโลนาไปแล้ว แล้วมีงบไม่พอเนี่ยอันเนี้ยผมก็แนะนำว่าข้ามไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับมิโมซ่าแล้วก็ไปรอตู้วาเนซ่ากับโซละก็ได้นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาเป็นตัว rate up อยู่แล้วนะครับยังไงก็ปั้นง่ายมากกว่านะครับแล้วก็สำหรับมิโมซ่าเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตู้รวมหรือเปล่าซึ่งตู้รวมมาเนี่ยก็อาจจะมีการติดวิลเลียมร่างนี้มาเหมือนกันนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันในการจัดทีมฟ้าล้วนนะครับแล้วก็เป็นทีมสายเคาน์เตอร์เนี่ยตัวนี้ก็โอเคเลยแต่ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเป็นทางเลือกแล้วกันซึ่งถ้าใครจะสุ่มเนี่ยก็อาจมีโอกาสถ้าเขาจะมาตู้รวมนะครับก็อาจจะได้ตัวนี้มาเช่นกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ควรมีการ์ดด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็2ดาวเนี่ยก็จะดีมากนะครับสำหรับวิลเลียมร่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนวาเนซ่าเนี่ยถ้าใครจะเลือกสุ่มนะครับอันนี้เนี่ยก็ลองดูก่อนว่าเขาเป็นตู้แยกหรือว่าตู้รวมนะครับถ้าได้ตู้รวมมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยในการสุ่มเพราะว่ามันดีทั้งคู่แล้วกันแล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับสำหรับตัวละครสีเขียวมิโมซ่าแล้วก็วาเนซ่านี้นะครับก็จะเป็นการแบบสลับการใช้ในการจัดทีมแล้วแต่ทีมที่เราเจอมากกว่านะครับเพราะว่ามิโมซ่าเนี่ยเขาก็สามารถเอามาล้างสถานะที่เป็นเผาไหม้หรือว่าพวกความเสียหายต่อเนื่องได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเอามาแก้ทางพวกเจเมโลนาได้ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเลือกมิโมซ่าก็ได้นะครับหรือว่าใครที่งบเหลือเนี่ยก็จัดไปเลยทั้ง2ตัวนะครับได้ใช้แน่นอนก็ขั้นต่ำเนี่ยมิโมซ่าเนี่ยควรจะมีการ์ดด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครอยู่ที่2ดาวนะครับส่วนวาเนซ่าเนี่ยผมมองว่า0ดาวเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับสำหรับวาเนซ่าร่างนี้นะครับซึ่งพวก passive อะไรเนี่ยถ้าไม่ถึง5ดาวเนี่ยก็0ดาวก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการเลือกสุ่มตัวละครในอนาคตหรือว่าตู้ต่อไปนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังเล่นทีมเขียวล้วนอยู่นะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับยังไงก็ลองไปเป็นแนวทางดูนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ